สวัสดีครับวันนี้ผมเอกลงราคาไม่ต้องทักแชทนะครับวันนี้ผมจะมา แบบเต็มระบบเลยนะครับวิธีการติดตั้ง Awning นะครับอันนี้ Awning อันนี้ที่เห็นในรูปนี้ครับเป็น Awning 3x3 นะครับจะมาพร้อมอุปกรณ์คือไฟ LED 2 เส้นแบบนี้นะครับเป็น super black นะครับดำ super black อันนี้ก็คือเป็น ห้องน้ำนะครับแต่จะรีวิวเป็นอีกคลิปหนึ่งครับอันนี้นี่ครับมาซูมดูใกล้ๆครับเป็น FON Super Black นะครับอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับแต่อันนี้เราจะไม่รีวิวนะครับเราจะรีวิวตัว วิธีการติดตั้งก่อนนะครับ Awning ที่ให้มานะครับ3x3 ก็จะมีไฟ LED นี้แล้วก็มี แบบนี้ให้นะครับรีโมทแบบนี้ให้ลดแสงได้แล้วก็เปิดปิดมีปุ่มเปิดปิดลดแสงเปิด แสงสูงแล้วก็มีด้านนี้เป็น ประแจนะครับเบอร์13แล้วก็เชือกตัว L สมอ แล้วก็มีน็อตเบอร์13นะครับตัวสั้นเอาไว้ใส่ท้ายรางแล้วก็มีแบบนี้แล้วก็มีอันนี้ตัวนี้ต้องซื้อแยกนะครับเพราะเขาจะสไลด์เข้าไปในรางนะครับรางเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนะครับรางแบบไหน อันนี้จะได้เป็นดูเป็นแนวทางนะครับอ่ะก่อนอันดับแรกนะครับเราก็ต้องพลิกตัวนี้ขึ้นมานะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกตัวกันแดดขึ้นมานะครับ นี่นะครับตัวกันแดด หลังจากเราพลิกขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับจะสังเกตได้ว่า ตัวรางของ Awning เขาจะมีรางคู่แบบนี้นะครับเราทำการที่จะเอา น็อตเบอร์13ตัวสั้นนี้นะครับใส่เข้าไปในนี้ครับ นี่ครับใส่เข้าไปในรางแบบนี้นะครับ แล้วก็สไลด์เข้ามานี่นะครับสังเกตได้แล้วเราก็จะเขาก็จะให้น็อตแบบนี้มาแล้วก็เอาน็อตเนี่ยวิ่งเข้ารางแบบนี้นะครับอย่างนี้ลักษณะจะเป็นอย่างนี้แต่ผมใส่ไว้หมดแล้ว นี่นะครับเราวิ่งรางเข้ามาเสร็จแล้วเราก็เตรียมไว้เลยนะครับ อันนี้เตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้เสร็จแล้วเราทำการไปเอาเดี๋ยวเอาตัว L ขึ้นข้างบนนะครับ ขึ้นข้างบนราง คานข้างบนของตัวรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว วิ่งรางน็อตของคานนะครับคานบนนี่มาดูครับ แล้วนะครับเราก็เอาตัว
ก็จะเปิดตรงนี้
น็อต แต่น็อตตัวนี้ต้อง ที่คานต้องมีแถมมาให้แต่ถ้าไม่มีแถมก็หาซื้อได้ครับเป็นน็อตตัวพิเศษแบบนี้ผมจะเรียกน็อตหัวค้อนนะครับเราก็เปิดรางเดี๋ยวน้องจะเปิดรางอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอารางเนี่ยวิ่งเข้าไปนี่นะครับลักษณะอ่ะนี่ครับ
ขอทำด้วย หมดเลยเหรอ
อันเดียวครับสองอันครับนี่สองอันอันนี้ครับ แต่ผมก็ตัว
ขอทำ
L นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาตัว L ให้ดูนะครับนี่ครับตัว L นี่ตัว L มาแล้วครับพระเอกของงานครับผมไม่ใช่นะครับ ยังไม่ใช่พระเอกของงานครับพระเอกของงานคือ Awning ครับ อ่ะมา ผมก็จะใช้ตัว L ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับอันนี้จะยาวหน่อยนะครับถ้าเกิดใครติดอะไรก็ ใส่เป็นสั้นได้นะครับอันนี้จะค่อนข้างที่จะยาวนะครับ จริงๆต้องตัดออกหน่อยนะครับ นี่ครับเราก็ใส่ลักษณะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป ที่สำคัญก่อนติดตัว Awning นะครับต้องมี ตัวคันขวางแบบนี้นะครับไม่มีจะติดไม่ได้นะครับนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำอันนี้อันหนึ่งครับ แล้วเราก็มาจัดทรงกันนะครับว่าเราจะเอา ระดับไหน คลิปนี้อาจจะ นานนิดนึงนะครับแต่ติดได้แน่นอนครับผม มีหลายท่านที่แบบว่าติดตั้งไม่ได้ครับผมเลยต้องทำคลิปนี้เป็นแบบ
ก็ช่วยด้วย
จริงจังหน่อยละเอียดนิดนึงครับผม
ลงแล้วนะมึง
ต่อไปครับ
สามสองหนึ่ง
หลังจากที่เราติดตัวนี้นะครับก็จะให้ตัวอย่างนี้ได้ อันนี้เราจะต้องเดี๋ยวเราจะต้องห่างออกมาหน่อยเพราะเดี๋ยวจะมีชิ้นงานของ Awning มาติดอีกตัวหนึ่งคือเราจะดันเข้าไปให้เขาชิดตรงนี้นิดนึงแล้วแต่เราชอบนะครับผมก็จะไขนี่ไว้สักระยะหนึ่งก่อน แล้วก็ไขอันนี้ที่ผมใช้เป็นกอกแกกนะครับก็จะสะดวกหน่อยแต่ในชุด เขาจะเป็นประแจธรรมดาให้มานะครับเขาจะไม่มีกอกแกกให้ น็อตตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ให้ตัวได้ไปนิดนึงนะครับเพื่อเราเดี๋ยวจะต้องมีการขยับตัว Awning เข้ามาตรงนี้จะได้ชิดตรงนี้ได้ก็แล้วแต่ถนัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน็อตจะโผล่นี้เดี๋ยวเห็นภาพจะเข้าใจครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเอา Awning เข้ามาชิดตรงนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะไขน็อตยึดโอเค หลังจากที่ผมยึดตัว Awning เสร็จแล้วครับเนี่ยที่ผมบอกว่าตรงนี้น็อตเขาจะเข้าไปชิดตรงนี้ครับพอเราดันเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวจะทำไขไม่ได้ครับเพราะจะติดตรงนี้เราต้องดึงเขาออกมานิดนึงอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเพื่อให้มีระยะของเราไขหน่อย น่าจะพอเข้าใจอยู่นะครับถ้าผมอธิบายได้ไม่งง เนี่ยครับผมก็จะแค่ยึดไปพอประมาณ เนี่ยครับ เสร็จแล้วเราได้ระดับแล้วนะครับเราก็เลื่อนเลยครับ
สามสองหนึ่ง
อันนี้นะครับหลังจากเรายึดเสร็จแล้วเราก็ หลวมๆเนี่ยเราจะก็ขยับได้นะครับขยับซ้ายขวาว่าเราจะเอาตำแหน่งไหนนี่ตำแหน่งอันนี้เป็นตำแหน่งที่ผมพอใจแล้วครับผมก็จะทำการยึดเดี๋ยวผมขอดูอีกทีนะครับว่าผมพอใจไหมครับ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ โอเคครับผม อันนี้นะครับจะสังเกตได้จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ยังหลวมอยู่เพราะว่าเราจะมีการขยับเพราะเดี๋ยวเราจะไขน็อตตรงนี้ก่อนเนี่ยครับ เราจะไขตรงนี้ก่อนเพื่อยึดแน่นเนี่ยครับแล้วเราก็ถึงขยับเข้าไปแล้วถึง ไขตรงนี้เนี่ยครับก็จะเป็นการง่ายนี่เทคนิคผมนะครับโอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมนี่ครับเป็น เคสอลูมิเนียม 3x3 อันนี้เป็นรุ่นอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยครับเดี๋ยวเราจะไปกางแล้ว test ไฟให้ดูนะครับเดี๋ยวตามต่อไปเลยครับเดี๋ยวกำลังจะไป หลังสวนนะครับ ก่อนติดตั้งนะครับ ทุกครั้งต้องมีนี่นะครับคานขวาง นะครับ เพราะคานขวางจะยึดกับตัว L ชิ้นนี้นะครับ ก็คือตัว L ชิ้นนี้เนี่ยครับจะดูได้ว่าจะเป็นตัว L แล้วหลังจากนั้นก็เอาน็อตวิ่งเข้านี่นะครับ ตามในคลิปเลยนะครับ วิ่งเข้ารางตรงนี้ 2 อันเบอร์ 13 ตัวสั้น แล้วก็เอาตัว L เนี่ยมายึดกับคาน ก็จะมีน็อตตัวพิเศษตัวนี้เพื่อวิ่งคานนี่นะครับอย่างคือน็อตตัวพิเศษ ครับผมแต่น็อตตัวนี้มีซื้อทั่วไปแล้วก็เกิดเราซื้อคานเขาก็จะมีแถมมาให้ด้วยนะครับน็อตตัวนี้ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีเราก็ใช้เบอร์ 13 หรืออะไร DIY ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นน็อตแบบนี้จะโอเค อันนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้ว ผมก็ติดตัว L เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวว่าเราจะไป ลอง test ไฟกันด้วยนะครับ ว่าดูว่า กางแบบไหนด้วย โอเคครับผมตามต่อไปเลยครับ
สามสองหนึ่ง
ไปเลย ตอนนี้ผมก็ติดตั้งตัวกันแดดอลูมิเนียมเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นวิธีการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะมากางให้ดูนะครับ วิธีการกาง นี่จะมีหลายแบบหลายลักษณะมาก แล้วแต่เราเลือกกาง เดี๋ยวผมจะกางแบบของผมนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ กางคนเดียวเลยนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ แล้วผมจะ test ไฟให้ดูนะครับ กันแดดอลูมิเนียมเนี่ย อันนี้จะเป็น 3x3 เป็นตัวอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ 3x3 นะครับ อันนี้อัปเดตใหม่ล่าสุดพอเราแกะมาเคสก็จะเด้งขึ้นประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอาผ้าออกมา ผ้าตรงนี้ ดึงออกมาเลยครับ นี่ครับผม หลังจากเอาผ้าดึงออกมา เราจะพาดตรงนี้ก็ได้นะครับ พาดไว้ก่อนก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ดึงเอาแขนเขาออกมา อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งจะมีหลายแบบนะครับ อันนี้ไม่มีผิดถูกนะครับ นี่นะครับ แล้วผมจะเอาผ้าตรงนี้ออกมารอไว้ก่อน เอาเสาเอาแขนออกมายืดรอไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวนู้นกางออกมานะครับ นี่นะครับ อันนี้คือการกางเลย จะรอดไม่รอดผมมาดู นี่ครับ ข้างล่างนี่ก็จะเป็น FON แบบอันใหญ่บึ้มเลยนะครับ ผมก็เอาขาลงนะครับ ค่อนข้างแน่นนะครับ เพราะว่าค่อนข้างใหม่อยู่ เราจะกางเสาตรงนี้ออกมาเลยนะครับ เราก็ล็อกไว้นิดนึง เดี๋ยวเราก็ตั้งเสา นี่ใหญ่มากครับ3x3 บึ้มบ้ามมาเลยดี นะครับ ตรงนี้เสาไม่ได้ล็อกนะครับ ต้องล็อกเสาก่อนนะ นี่ครับ ตั้งแล้วนะครับอย่างนี้ตั้งเสาแล้ว แล้วเราก็จะเอาตัวเนี้ย มาเสียบ ตรงรูนี้ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ นี่เราก็กาง Awning เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับหลังการติดตั้งและการ กางต่อไปเราจะมา test ไฟก็อันนี้ก็จะเป็น 3x3 อันนี้ก็ผมจะจัดตรงหน่อยนะครับ ก็ให้สูงหน่อย เสานี่เรายืดได้ 2 เมตรนะครับ ตัวนี้ผมอัปเดตตัว แขนขามาหมดแล้วนะครับ เป็นสีดำแล้วก็ ใช้เหล็กค่อนข้างที่จะหนาด้วยนะครับ ก็จะ แข็งแรงหน่อยครับ เพิ่มความแข็งแรงไปอีกนิดนึงนี่ครับโอเคก็จะเป็นแบบเราก็แปะไฟนี่ไฟผมให้มาอย่างเงี้ยเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ เป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับตอนนี้มืดแล้วเดี๋ยวจะมา test ไฟด้วยว่าสว่างแค่ไหน เดี๋ยวจะมา test ไฟนี่ ไม่แน่ใจเปิดเลยนะครับทำการเปิดนี่เปิดปุ๊บ แมลงไล่ยุง นี่ครับ นี่แล้วก็ส้มเป็นส้มแบบไล่แมลงตอนนี้เสียบปุ๊บก็ไม่มียุงเลยครับยุงหายไปหมดเลย เพราะว่าทาซอฟเฟลอะ โอเคครับผมเดี๋ยวสาธิตวิธีการเก็บด้วยดีกว่าเก็บคนเดียวว่าเก็บยังไงตอนเก็บก็ทำเหมือนตอนที่เอาเข้ามาตอนที่กางนี่แหละครับ เดี๋ยวไปเป็นวิธีการเก็บนะครับวิธีการเก็บก็ไม่ยากเลยครับ เราอันดับแรกนะครับวิธีการเก็บเนี่ยจะมีหลายแบบแต่เอาแบบของผมแล้วกันผมก็จะดึงตัวนี้ออกแค่นี้ครับ แล้วก็ล็อกนิดนึงกลางแล้วก็เลื่อนออกมาแบบนี้นิดนึงเพื่อเดี๋ยวตรงนี้จะได้ไม่ติด ต่อไปผมก็จะมาทำข้างนี้ด้วยครับใส่มา แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็ปัดออกไปนิดนึงแล้วก็
นี่ไงผู้ช่วย
ผู้ช่วยมาแล้วครับแล้วก็กางแล้วก็เก็บข้างหลังนี่ มีสปิกความใหม่ยังดู ดึงมาครับผู้ช่วย โอเค ลองหนีบนะลองหนีบมือนะนี่ค่ะ ลองหนีบนะฮะระวังนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วเราก็พลิกลงแล้วก็ม้วนเลยครับ ม้วนเลยครับ ม้วนรวดเร็วเลยครับ อันนี้ค่อนข้าง ใหญ่นะครับกล้องเดินนะครับนาทีเดินนะครับ นี่ครับ ม้วนเข้าไป พอเราเก็บมาถึงตรงนี้นะครับเราจะเอา อันนี้ขึ้นไปก่อนนะครับ นี่ครับวางไว้ตรงนี้ครับ แล้วเราก็เอาเสานี่ หัวเข้ามา มา อุ้ย มาแล้วครับนี่ เห็นไหมครับ
แล้วเราก็มีอาวุธด้วยนะครับ
มีอะไรนะ
มีอาวุธ
เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เอาชิ้นงานที่เราเตรียมมาให้เอง พัน เราไม่ต้องเอาตึงอะไรมากก็ได้นะครับหย่อนไว้หน่อยก็ได้นะครับตัวผ้าแล้วก็เสียบเข้าไป ดันเข้าไปแบบนี้เลยซ้ายขวา นี่ครับก็เข้าแล้วพอดีเลยเป๊ะเลยแล้วก็เอาผ้าลงนี้ ที่สำคัญไม่ต้องให้ผ้าหนีบนะครับแต่เก็บเปียกฝนก็เก็บได้นะครับ แต่กลับบ้านไปต้องตากให้แห้งนะครับอันนี้ข้อสำคัญเลยครับ ไม่งั้นเป็นราได้ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เคสอลูมิเนียมครับคำเตือนนิดนึงนะครับการติดอลูมิเนียมเนี่ยครับหลังจากที่ดูคลิปจนมาถึงตอนนี้นะครับ การติด Awning ไม่ใช่เป็นอลูมิเนียมทุก Awning เลยนะครับทุกชนิดเลยนะครับ1ต้องลงสมอ2เจอฝนต้องลดเสา สามคือลมแรงๆไม่ควรกางเลยครับ ควรผ่านเลยห้ามกางเลยครับเขาไม่ใช่แบบว่าจะต้องทนลมระดับแบบสูงๆได้นะครับ ได้ในระดับหนึ่งครับผม แต่เราต้องลงสมอให้ดี เอาให้อยู่อะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้อคำเตือนถ้าเกิดใครลืมลงสมอเนี่ยเรียบร้อยทุกรายครับผม จงการพบกันใหม่ครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ